เราดูจิตของเราเมื่อสักครู่ก่อนนั่งกรรมฐาน กับจิตตอนนี้ที่หลังนั่งสงบกายสงบใจของเราแล้วด้วย อำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ อำนาจของทานที่เราตั้งใจในการชำระหนี้สงฆ์ อำนาจของศีลที่เราตั้งใจสมาทาน แล้วก็อำนาจของการที่เราตั้งใจในการกำหนดจิตของเราให้อยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เห็นไหมจิตตอนนี้มันจะเหมือนกับมีคุณภาพขึ้นมา จากเมื่อตอนเมื่อสักครู่นี้ ที่ เราฟังอยู่แต่เหมือนมันไม่ได้ยิน เรากำลังคิดตามอยู่แต่เหมือนกับอารมณ์มันไม่ได้กินเข้าไปในใจของเรานะครับ ดังนั้นอำนาจของทานศีลสมาธิจึงเป็นผลทำให้เกิดปัญญาญาณอย่างรู้ ให้เข้าไปอยู่ในจิตของเรา ซึ่งจิตของเราเนี่ยมีสภาวะจำ ทีนี้เมื่อเราว่างจากกิเลสแบบเนี้ยบ่อยๆ อำนาจสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เวลาที่เรื่องราวอะไรบางอย่างมันกระทบ มันจะมีตัวผุดรู้ขึ้นมาทันทีทันใด ให้ฝึกตัวนั้นให้ดีนะครับ ฝึกตัวนั้นให้ดี ซึ่งก็ต้องอาศัยอำนาจของการที่เราต้องทำสมาธิให้มันว่างจากอารมณ์บ้างเนาะ เมื่อสักครู่แม้มันจะ เตลิดไปบ้าง กลับมาบ้าง หรือมันวิ่งออกไปที่อื่นบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะ เอาเท่าที่เราทำได้นะครับ อาศัยเราตั้งใจทำบ่อยๆ บ่อยๆ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ เราเองนั่นแหละที่ต้องฝึกสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย